คนส่งอาหารก็มารับแล้ว
Thank you. Have a great day.
So it was very, very busy.
Yeah.
However, we still can handle it. Yeah. <laughs> Oh,
Look at how dirty the water is. <laughs>
Yeah, the water is so dirty.
Yeah.
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเมย์จะพาไปทำงานกับน้องฝรั่งเนาะ เพราะวันนี้เมย์ทำงานกับน้องฝรั่งนะคะ จะพาทุกคนไปดูว่าการทำงานกับฝรั่งเป็นยังไงบ้างนะคะ เครียดไหม น้องฝรั่งใจดีไหมนะ แต่ว่าเมย์จะไม่ถ่ายตอนเช้านะคะ เพราะว่าตอนเช้าเมย์ต้องไปเปิดร้านคนเดียวนะทุกคน ใครที่อยากรู้ว่าเมย์เปิดร้านคนเดียวยังไงนะคะ ก็อย่าลืมไปดูในคลิปวิดีโอเดิมนะคะ เมย์เคยโพสต์วิดีโอการทำงานที่ออสเตรเลียของเมย์ไว้ ตอนเช้าก็จะทำคนเดียวแล้วก็ตอนเย็นนะคะก็จะทำสองคนเนาะ เพราะว่ามันเป็นร้านไอศครีมแบบ self-service นะคะ เราไม่ต้องไปเสิร์ฟลูกค้า ลูกค้าทำเองหมดเลย เราแค่รับเงินนะคะ วันจันทร์ถึงวันพุธนะคะ ตอนเช้าก็จะทำคนเดียวเนาะ ตอนเย็นก็จะทำสองคนนะคะ วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะคะ ตอนเช้าก็จะไปเปิดร้านสองคนนะคะ บางครั้งก็คนเดียวเนาะ ตอนเย็นก็จะมีอีกสองคนมาเพิ่มเป็นสี่คนนะคะ เพราะว่าวันพฤหัสเป็นวันช้อปปิ้งของประเทศออสเตรเลียเนาะ ส่วนวันศุกร์เสาร์ก็คือจะยุ่งอยู่แล้วนะคะ วันอาทิตย์กลางวันก็คือจะยุ่งมากๆ ก็เลยแบบต้องมี สามสี่ คนในการทำงานนะคะ ซึ่งก็ร้านที่เมย์ทำก็ไม่ได้เหนื่อยนะคะ แล้วก็ได้เงินดีมากค่ะทุกคน ไปอาบน้ำล้างหน้าเตรียมตัวไปทำงานค่ะ เจอกันที่ทำงานค่ะ อิสเบลล่ากำลัง fill ทิชชู่อยู่นะคะ ประเทศนี้ส่วนมากเขาจะเรียกทิชชู่ที่เช็ดปากนะคะ เรียกว่า napkin นะคะ And now nothing to do.
Yeah. Play phone.
Play phone. ทุกคนร้านเนี้ยดีอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราว่างไม่มีลูกค้า คือเจ้าของร้านนะเขาอนุญาตให้เราเล่นโทรศัพท์ได้นะคะ แต่ว่าเวลามีลูกค้าเข้ามาปุ๊บอะเราต้องวางโทรศัพท์นะคะทุกคน <laughs> อืม อันนี้ก็จะ
All my clothes are ripped.
เป็นข้างนอกนะคะ View outside. What happened again?
I ripped.
ทุกคนเห็นไหมเป็นรู Yeah.
<laughs> My other shirt is ripped as well. <laughs> You can say.
Yeah. Wow. It's okay.
<laughs> I need to sew it.
You got you got two already. It's okay.
Yeah. Yeah. We got two different shirts. We got this one
Yeah.
and this one.
Yes.
This is very nice.
Oh, what did you order again, please?
Um, um, passion fruit G T with mango pearls.
Uh, yeah. Pay by card or cash?
Uh, cash.
Oh, do you like mango fruit bowl more than this or just like this?
No, that's alright.
Thank you. Thank you. Have a good day. หลังจากที่เราทำเสร็จนะคะ เราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะคะ เพราะมันเป็นแค่ไซรัปทุกคนเราจะล้างแค่น้ำเปล่านะ คนเด็กน้อยตะกี้นะคะ ที่มาซื้อน้ำ green tea นะคะ เขาให้ทิปเมย์ด้วยค่ะทุกคนสามดอลยี่สิบเซนต์นะคะสามดอลยี่สิบเซนต์เท่ากับประมาณเจ็ดสิบหกบาทค่ะทุกคนเยอะเนาะเขาให้ทิปโอ้โหน่ารักมากเด็กน้อยนะเนี่ยอันนี้เราทำสมูทตี้นะคะ จากที่เราเทใส่แก้วแล้วก็เราก็เอาไปชิลอืมอันนี้เป็น banana นะคะ อันตะกี้คือ mango คนส่งอาหารก็มารับแล้ว
Thank you. Have a great day.
Do <laughs> you feel tired?
Uh, not really.
Yeah, not really.
Bored.
It's like it's too quiet today. How about last Saturday?
Yeah. Oh, last Saturday? Last Saturday, time flies.
Yeah, it was very, very busy.
Very, yeah. Busiest day in four years. Mm,
Mm, yeah.
so crazy.
Wow.
I didn't ask what her car looks like.
ตอนนี้นะ คะ
<laughs>
Yeah. มีคนออเดอร์นะคะ แล้วก็เขาจะมา pick up แต่ว่าพอดีว่าเขาหาที่จอดรถไม่เจอนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเขาจะขับมาตรงถนนแล้วก็ให้เราวิ่งๆเอาไปได้ไหม แล้วก็เขาโทรมานะ แล้วเราก็บอกว่า yes can Good.
Yeah, good.
โอเคนะคะ ลูกค้าก็มาจอดหน้าไฟแดงเลยค่ะทุกคน แล้วก็ให้เราเอาออกไปให้ <laughs> ครั้งแรกเลยนะคะ We made this kind of thing.
Yeah, first time ever.
Yeah,
No! <laughs>
I talk without filming.
That's so funny. No.
<laughs> ตะกี้นะคะเมย์พูดโดยที่ไม่ได้กดถ่ายอ่ะทุกคน So funny.
What?
I will want to go to take a break to buy some food.
Uh-huh.
But what I get is ทุกคนเมย์ไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ คือไปซื้ออาหารมาเป็นลอตเตอรี่ได้ไง I don't know how how did I buy
<laughs> I don't know what
this kind of thing instead of food?
what was going through your mind.
Yeah, I walked past the shop and I saw it then. They said like win twenty million. So I just like, okay, go inside and buy.
<laughs> Mm,
That's it.
I love it.
ว้าไม่ใช่แค่ลอตเตอรี่นะ I bought this one too. Five dollars.
So good. Yeah, no.
Have you ever played this one before?
No, how do you play?
Nine word ten
Wow.
thousand dollars.
That's crazy.
Yeah.
Very busy.
Now it's eight thirty-seven already.
Mm.
So it was very, very busy.
Yeah.
However, we still can handle it. Yeah. <laughs> Oh, her. Oh, <laughs> she hurt her arm here.
It's okay. Oh, <laughs> we can handle it.
So see you. Yeah.
<laughs>
So see you again when we close the shop. Okay, because my battery almost ran out.
Yeah. Oh no.
Yeah.
Okay.
Okay, see.
Bye.
ทุกคนคะ everyone ตอนนี้นะคะ we finish cleaning everything and then I'm mopping now. And all the table we put it back all we keep all the topping เราเก็บ topping หมดแล้วนะคะ แล้วก็ we are we are ready to go back
Home.
home. How was your day today?
Um, boring, but then got really <laughs> busy. And then now I just want to go home.
Yes. Oh, look at my face.
<laughs>
This is the face of working people.
Yeah.
Can I see your face?
The face of a working person.
<laughs> Okay, yeah. So oily, and then I'm gonna mop.
Almost finished.
Yay!
Yeah, yeah, yeah.
Look at how dirty the water is.
Yeah, the water is so dirty.
<laughs> Yeah.
ทุกคนคะ ตอนนี้เมย์ก็เลิกงานแล้วนะคะ ปิดร้านเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เมย์ก็กำลังเดินกลับบ้านค่ะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาเมย์โพสต์วิดีโอใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดเนาะ ใครอยากให้เมย์ทำคลิปวิดีโออะไรต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ